ถ้าพี่จอมสังเกตดูบริเวณเศียรนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นองค์พระพุทธเนี่ย
ครับ
จะต้องมีเกศ
ครับ
แต่นี้เป็นพระ
ตรงนี้
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุ เรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการรู้ให้ชัดเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับวันนี้ผมในที
ครับผมพจน์เก้าเทวาครับ
ครับพจน์วันนี้ มาพิมพ์หายากอีกแล้ว
ครับแต่ว่าเป็นพระผง
เป็นเนื้อผงมั่งนะครับครับผม
ครับ
พิมพ์นี้ ทำไมถึง หายาก
คือพิมพ์นี้ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์นะฮะ พิมพ์มารวิชัย
ชื่อพิมพ์มารวิชัย
ใช่ครับผม
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเป็นพระหลวงปู่ศุข
คือ ถ้าเราสังเกตดูจากพิมพ์เนี่ยนะฮะพิมพ์เนี้ย
ครับ
รูปแบบเนี่ยจะเหมือนกับ ภาพนั่งพัดเดี่ยวของหลวงปู่ศุข
อ
นะฮะถ้าเราเอาภาพหลวงปู่เนี่ยมาเทียบเคียงดู
ืม ครับ ครับ
นะที่พี่จอมถามว่าแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นพระหลวงปู่ศุขซึ่ง ในหนังสือหลายๆเล่ม
ครับ
นะฮะไม่เคยเอาภาพหรือพิมพ์พระเหล่านี้ มาเผยแพร่
ครับเดี๋ยวผมจะมีพระ
นะครับ
พิมพ์พัดเดี่ยว
ใช่ครับผมถ้าเราเอามาเทียบเคียงให้เห็นนะฮะแล้วอีกข้อหนึ่งถ้าพี่จอมสังเกตดูบริเวณเศียรนะฮะ
เทียบ ให้ดูครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นองค์พระพุทธเนี่ย
ครับ
จะต้องมีเกศ
ครับ
แต่นี้เป็นพระสงฆ์เนี่ยถ้า
ตรงนี้เนาะ ตรงช่วงนี้
ใช่ฮะถ้าเป็นพระพุทธเนี่ยจะมีเกศแต่พระสงฆ์เนี่ยจะไม่มีเกศ
ครับ ครับ
นะฮะก็คือถ้าเอาภาพนั่งพัดเดี่ยวเนี่ย
ครับ
มาเทียบเคียงเนี่ยเราจะสังเกตว่าก็คือรูปแบบเดียวกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำเนี่ยในวาระเนี่ยฉลองพัดหลวงปู่ศุขท่าน
ก็ ผมพูดง่ายๆก็คือเป็น รูปคล้ายๆรูปเหมือนของหลวงปู่
ใช่ฮะก็คือเป็นจริงๆก็คือช่างเขาแกะแม่พิมพ์เนี่ยดูแบบมาจากภาพนั่งพัดเดี่ยว
นะครับ อ่า ครับ
นะฮะแล้วเขาก็เอามาแกะแม่พิมพ์
ครับ
นะครับแล้วก็ที่พี่จอมถามว่าแล้วทำไมถึงคิดว่าหรือเข้าใจว่าเป็นพระหลวงปู่ศุขถ้าเราภาพนั่งพัดเดี่ยวเนี่ยกับพิมพ์พระเนี่ยมาเทียบเคียงกันก็คือ
ครับ ครับ
แบบเดียวกัน
ก็คือการ
อันนี้ข้อแรกนะฮะข้อแรกแบบเดียวกัน
อ่า ครับ
นะฮะในส่วนที่2เนี่ยถ้าพี่จอมสังเกตดูเนื้อหามวลสารละ
ครับ
นะฮะก็คือการผสมเนื้อ
ครับ
ก็คือสูตรของวัดประคองมะขามเฒ่า
ครับ
นะฮะจะมีเม็ดขาวๆแดงๆให้เราเห็น
ครับแล้วก็เขารัก
ใช่ฮะเหมือนกันเลยนะฮะ
ครับผม
คือต้องบอกว่าแต่ละสำนักเนี่ยในการผสมเนื้อเนี่ยมวลสารเนี่ยจะต่างกันแต่อย่างวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยถ้าพี่จอมไปดูตั้งแต่แจกแม่ครัว
ครับ
พระปิตาพุงป่อง
ครับ
นะฮะรวมถึงหมวดพิมพ์มารวิชัยเนี่ย
ครับ
รูปแบบการผสมเนื้อคือเหมือนกัน
อืม ครับ
แบบเดียวกันเลย
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อผงเนี่ย เรื่องของมวลสารเนี่ยเราสัดส่วนในการพิจารณาเนี่ยเราก็
ครับ
สัดส่วนเราก็มีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ไม่เหมือนกับพระเนื้อตะกั่วชินตะกั่วนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
ถ้าพระเนื้อชินตะกั่วเนี่ย สัดส่วนเรื่องของเราดูเรื่องของพิมพ์พระมาก่อน
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวคนจะสับสนว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวให้ดู พิมพ์พระเดี๋ยวให้ดูเรื่องของเนื้อหามวลสาร
เนื้อหามวลสาร ครับ
อันนี้ต้องแยกกันนิดนึง
ครับ
นะครับ ครับผมทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ การจดจำก็
ครับ
พระนี่เป็นเหมือนกับลักษณะเป็นแม่พิมพ์มีบล็อก
มีบล็อกด้านเดียว
ด้านเดียวนะครับ
มีบล็อกด้านเดียวก็คือ
แล้วก็ลักษณะคือการมีการปั้นมวลสาร
ก็คือเขา คนที่กดแม่พิมพ์เนี่ยเขาก็จะปั้นให้เป็นลักษณะกลมๆเหมือนขนมบัวลอยหรืออะไรลักษณะแบบนี้แล้วฮะแล้วเขาก็กดลงในแม่พิมพ์พระ
ครับ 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 ครับ
โดยที่ว่าพอกดเนี่ยแม่พิมพ์พระแบบพิมพ์เนี้ย
ครับ
นะหลังเขาจะอูมเขาก็จะกดแต่งให้นูนขึ้นนะฮะนี่ด้านหน้านะพี่จอมลองเปิดด้านหลังดู
อ่า เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึงครับ
ครับ
ด้านหลัง
พอเปิดข้างหลังมาปุ๊บเนี่ยพี่จอมลองขยายดู
ครับผม ครับผม
มวลสารชนิดเดียวกันเลย
เนี่ยครับเม็ด
เห็นไหมฮะพระเนี่ยพอด้านหลังเนี่ยมีการหดตัวเหมือนอะไรไหมเหมือนพุงป่องก็ดี
ครับ ครับ
หรือแจกแม่ครัวก็ดีเห็นไหมฮะมวลสารคือชนิดเดียวกัน
ครับผม ครับ
คือต้องบอกว่าสูตรการผสมเนื้อเนี่ย การผสมเนื้อผงเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ย
ครับ
การผสมไม่เหมือนกันบางสำนักเนี่ยออกละเอียด
ครับ
นะฮะเม็ดลักน้อย
ครับ
นะฮะเม็ด มวลสารนะแทบจะไม่ผุดลอยขึ้นมาให้เราเห็น
อืม
แต่วัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่จอมไปไล่ดูตั้งแต่แม่ครัวพุงป่องเนี่ย
ครับ
หลังเนี่ยพระลักษณะมวลสารเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย
ครับเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้เห็น นะครับ
คือเราไม่ได้มโนไปเอง
ครับผม
ว่าเฮ้ยพระเนี่ยคุณมามโนว่าเป็นพระหลวงปู่ศุขหรือเปล่า
อ่าครับผม
นะฮะเรามีที่มาที่ไป
ครับผม
ที่ผมบอกว่าพระบางอย่างบางประเภทเนี่ยเราไม่เคยเห็น
ครับ
แต่เราสามารถแยกด้วยศิลปะได้
ครับผม
แยกด้วย การผสมมวลสารได้
ครับ
พวกนี้ นะครับ
แล้วก็เรื่องของ วิธีการจัดสร้างเนี่ยจริงๆวิธีการจัดสร้างเนี่ยก็
ใช่วิธีการจะสร้างอีกข้อหนึ่งอีก
คล้ายๆกับพิมพ์
แม่ครัว
แม่ครัว
พุงป่อง
นะครับครับผม
นะฮะถ้าพี่จ๋อมลองเปิดภาพ ในด้านล่างจะเห็นชัดเจนเลย
ครับผม
นะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะด้านล่างเนี่ยจะปรากฏร่องรอยเป็นรู
ครับ
รูก็เกิดมาจากการหลังจากการกดแม่พิมพ์แล้วเนี่ย
ครับ
ช่างที่กดเนี่ยเขาก็จะเอาไม้
ครับ
เสียบเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นจาก
แล้วก็งัดขึ้นนะครับผม
แม่พิมพ์ซึ่งพระปิดตาพุงป่องก็ดี
ครับ
ก็มีเหมือนกัน
ครับ
นะฮะหรือแจกแม่ครัวก็มี
ครับ
นะฮะไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้ เอาพระ สำนักอื่นมายัดวัดว่าต้องเป็นหลวงปู่ศุขอะไรไม่ใช่มันมีที่มาที่ไปของแต่ละพิมพ์
ครับ ครับ
นะฮะเราค่อนข้างที่จะดูในศิลปะ
ครับผม
นะฮะซึ่งบางทีหนังสือเล่มนู้นเล่มนี้อาจจะไม่ได้ลงหรือ ไม่เคยพบเห็นมาก่อนทำไมเรารู้ได้
ครับ ครับ
นะฮะสิ่งเหล่านี้เรารู้ได้ด้วยศิลปะแม่พิมพ์พระแล้วก็การเทียบเคียงของสิ่งที่มีอยู่ในวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ครับ ครับเนื้อหามวลสาร
ใช่ครับ
ครับและอย่างองค์ประกอบอย่างเงี้ย เรื่องของรูเนี่ยถ้า
ครับ
อันเนี้ยสังเกตดูจะไม่กลมบล็อกเลย
ใช่ฮะ
นะครับนะพวกเนี้ย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยของเวลาดูเนื้อผงต้องดู
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับ
คือไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
อ่าฮะ
ในการสร้างเขาก็คือเขาบางองค์ก็ธรรมชาติในการหาวัสดุที่จะมางัดออกจากแม่พิมพ์ได้อาจจะเป็นไม้หรือเป็นก้านธูปอะไรก็ดีพวกสิ่งเหล่านี้
ธรรมชาติ อ่า อ่า ครับ
อะไรที่ใกล้ตัวหยิบฉวยได้ง่ายก็เอามา
ครับ
นะฮะ
ครับผม มาดูด้านข้างนิดนึง
ครับ
ด้านข้างด้านข้างก็จะเหมือน
เห็นไหมฮะด้านข้างก็จะคล้ายๆกับพวกพระปิดตาพุงป่อง
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับมวลสารก็เหมือนกันนะครับ
คล้ายๆกันเลย ใช่ครับ
เนี่ยครับอันนี้ พวกนี้ มันเป็นพิมพ์ที่หายาก
ใช่ฮะคือบางทีเนี่ยหนังสือไม่ได้ลงนะฮะ
เราก็เลยนำมา ครับ
คนก็ที่นักสะสมก็ดีหรือคนที่สะสมก็ไม่เข้าใจหรือไม่รู้จริงๆต้องบอกว่าพระหลวงปู่ศุขผมกล่าวมาหลายๆคลิปเนี่ย
ครับ
พระพิมพ์ท่านสร้างเยอะมาก
ครับ
เนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นพระที่มีชื่อเสียง
ครับ
มีคนให้ความนับถือเยอะ
ครับ
นะฮะวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยเลยสร้างเยอะ
ครับผม
บางครั้งเนี่ยเป็นพระต่างวัดที่สร้างแล้วเอามาให้หลวงปู่ปลุกเสกไปก็มี
ครับ
นะครับ
แต่เราจะ ดูความชัดเจนแล้วก็จะทยอยนำมาลงเป็นคลิป
ใช่ฮะ ใช่ฮะเราต้องแน่ใจแล้วว่าพระเนี่ยเหล่านี้คือพระของหลวงปู่จริงๆ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเอาพระวัดนู้นวัดนี้มายัดเป็นพระหลวงปู่ศุขก็ไม่ใช่
ครับผม
นะครับ
เนี่ยดูจากพิมพ์นี้เนี่ยบล็อกมันอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะนั่นคือแม่พิมพ์ที่จมอยู่ในแม่พิมพ์นะบริเวณอูมขึ้นมานี่คือส่วนด้านหลัง
ครับ ครับ อูมนี้ตรงส่วนนี้ก็คือ
ที่ช่างเขาปั้นแต่ง
ปั้นจากเนื้อครับ
ขึ้นมานะฮะ
ครับ
คือไออูมบ้างแบนบ้างไออย่างเงี้ยไม่เป็นเกณฑ์มันอยู่ที่ช่างที่เขาแต่งพิมพ์ในตอนกด
ครับ แต่พิมพ์นี้เขาตั้งใจให้อูมใช่ไหมครับผมว่า
ก็คือเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือเห็นองค์นี้
ครับ
ที่ผมเห็นคือผมยังไม่เห็นองค์ที่สององค์ที่สาม
อื
นะฮะองค์นี้ก็คือเป็นของคนที่จังหวัดชัยนาทเขา
ครับผม
นะฮะที่เขาเก็บเอาไว้สะสมไว้มานานแล้ว
ครับอย่างนี้ถ้าใครมีพิมพ์นี้
ผมยินดีรับเช่าผมอยากได้มากมาครอบครองนะถ้าใครมีแบบนี้ไม่สบายใจหรืออะไรเนี่ยส่งมาขายผมได้เลย
ครับ ครับ ครับผม
นะครับผมซื้อเอง
ครับผม
นะครับใครไม่ซื้อผมซื้อ
ครับผม
พระแบบนี้นะครับ
ครับแล้วถ้ามีพิมพ์แบบนี้ติดต่อพจน์ยังไงครับ
add ไลน์ add ผมมาได้เลย
ครับ
นะครับบอกว่ามีพิมพ์นี้ต้องการปล่อยให้เช่าบูชาเนี่ยผมอยากได้มากพระแบบนี้
ครับผม
นะครับพระถึงไม่ลงหนังสืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมดูแท้ ผมเช่าแน่นอน
ครับ ครับนัด
ครับไม่จำเป็นว่าต้องมีในหนังสือหรือตามตำราอะไรพวกนี้
ครับนัดเวลากับเราแล้วมาพบเราที่ชั้น3
ใช่ฮะ ชั้น 3 พันทิพย์งามวงวาน
ครับผม
นะครับ
สำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ
ครับ ครับ ครับ
หาพระที่พิมพ์หายากๆนะครับแล้วก็พระที่เราจะมาบอกวิธีการพิจารณา
ครับ ครับ
นะครับส่วน ใครที่มีวิธีการพิจารณาแบบอื่นเนี่ยเราไม่มีผิดไม่มีถูกถูกไหมครับแต่ว่าเรามองพระวิธีการ
ครับ
การพิจารณาแบบนี้เราว่า ดูง่าย
ครับ
วิธีการดูที่ถูกต้อง
ครับ
นะฮะมาแนะนำ นะครับ วันนี้ผมกับพจน์ก็ ฝากเรื่องของภาพพิมพ์หายากนี้ไว้
ครับ
นะครับแล้วติดตามกับเราใน คลิปหน้า
ครับ
นะครับว่าเราจะมีพิมพ์อะไรมาให้
ครับ
ผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับวันนี้ผมสองคนขออนุญาตลาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ